วันนี้ดาวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตอนไปทริปมูเตรวย เมียนมากับสินแสเป็นหนึ่งนะคะ โรงแรมที่อยู่นี่ก็คือ CHATRIUM Hotel Royal Land Yangon นะคะ โรงแรมนี้นะคะที่มาอยู่นะคะ เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ประตูก็จะเป็นลักษณะนี้ เข้าไป โอเค ตอนเข้ามาสภาพประตูก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะคะ แล้วก็ Security ก็มีตัวโซ่คล้องอีกหนึ่งตัวนะคะ ประตูเป็นไม้ก็มีเสียง นิดหน่อยไม่เป็นไร ไม่มีปัญหานะคะ ก็วิธีการใช้ คีย์การ์ดเปิดไฟในห้องนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น in case of fire เขาก็จะบอกแผนผังของห้อง แล้วก็ทางออกหนีไฟนะคะ มีให้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ จะมีอยู่สองฝั่ง ตู้ยาวเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ ฝ้าข้างบนจนถึงข้างล่างนะคะ เปิดตู้ดู ก็จะมี slipper ให้ นะคะ มีไฟทันทีที่เปิดออกนะคะ อืม โอเค จะมีเสื้อคลุมอาบน้ำให้สองตัวไม้แขวนเสื้อนะคะ มีไฟให้ มีชั้นเก็บข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งนี่ อันนี้เป็นที่วาง ของ แล้วก็ตรงนี้ก็วางรองเท้าได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นลักษณะตู้เช่นเดียวกันนะคะ เปิดดูซิมีอะไรนะคะ อ๋อ มีตู้เซฟนะคะ แล้วก็ มี ตัวไฟฉาย ตัวอุปกรณ์ อ๋อ นี่แปรงขนใส่รองเท้าได้นะคะ แล้วก็ไฟฉายนะคะ นี่ นะคะ มีลิ้นชักให้นะคะ อืม ลิ้นชักตรวจสอบดูซิมีอะไรไม่มีอะไรนะคะ ตู้เสื้อผ้าอยู่หน้าห้องน้ำ ไฟปิดอัตโนมัตินะคะ อ่า ดูห้องน้ำ ห้องน้ำเป็น อ่างอาบน้ำนะคะ โอเค น้ำร้อน น้ำเย็น ใช้การได้ โอเค โอเคเลย แต่ถึงณจุดๆนี้เหนื่อยมากเลยวันนี้ <laughs> ผ้าขนหนูให้เรียบร้อยนะคะ ผมเช็ดเท้า แล้วก็ตัว เออ โลชั่น แล้วก็อะไรนะเนี่ย เอา wash hand wash นะคะ body wash อยู่ไหนนะ Sorry เข็มเข็มเย็บผ้าเล็กๆน้อยๆนะคะ หมวกคลุมผม โอเค แปรงสีฟันนะคะ อืม มีปลั๊กเอาไว้ให้นะคะ เผื่อไดผม แต่น้ำมาอยู่ในห้อง ห้องน้ำ เดี๋ยวค่อยออกไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ ครีมอาบน้ำอยู่ในห้องกับแชมพูเขาแบ่งไว้ให้แล้วนะคะ โอเค shower gel hair cleanser hair conditioner นะคะ เป็นของยี่ห้อพัน พูรี่ นะ น้ำร้อน น้ำเย็น ใช้การได้แหละ เดี๋ยวเปียก <laughs> ยังไม่พออาบน้ำ โอเค อันนี้ก็ที่แขวนเสื้อผ้า นะคะ แต่ดูมืดหน่อยนะ อันนี้โทรศัพท์เหรอ แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่า เบอร์อะไรโทรไปไหน โอเค flushing นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ จากพื้นจนถึงผนังเลยนะ เอาให้สะใจกันเลยทีเดียว แล้วก็อันนี้ทางเข้าห้องนะคะ อืม เราได้ยินเสียงเพลงหน่อย ดูบรรยากาศเตียงนอนกัน เมื่อเข้ามาถึงนะคะ อันนี้ไฟหัวเตียง เขาทำประดับที่นอนบนที่นอนเป็นใบไม้นะคะ Welcome back นะ อยากให้เรากลับมาอีก นี่หัวเตียงอีกฝั่งนะคะ ดาวมาอยู่คนเดียวเบนไม่ได้มาด้วยนะ เบนติดงาน อ่า มีกระจกเต็มห้องเลย ข้างบนอีกอัน อันนี้น้ำแล้วก็มีกาแฟนะคะ ดูสิซิงข้างล่างมีอะไร อ๋อ เห็นแล้วล่ะ มีน้ำตรงนี้อีกอันนึง อันนั้นอาจจะใครอยากได้น้ำไอ้นั้น น้ำขวดบ้วนปากอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ตู้เย็นนะคะ ดูซิมีสแน็คอะไรให้น่าสนใจไหม อ๋อ ไม่มีอะไรนะคะ แช่น้ำเย็น โอเค อ๋อ นี่มีที่นั่งนะคะ พื้นเขาเป็นพรมนะคะ ดาวเป็นภูมิแพ้เข้ามาก็ไอนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร นี่ทีวี จะมีแรงได้ดูคืนนี้หรือไม่ ไปทริปทั้งวัน โซฟาก็มีด้วยนะคะตรงนี้ แล้วก็โคมไฟที่ตรงข้ามกับโต๊ะนะคะ มีกระจกอีกบานเอาไว้แต่งหน้านะคะ อยู่เยื้องกับห้องน้ำ ในลิ้นชักมีอะไรเนี่ย น่าสนใจไหม อืม อ้าว เดี๋ยวไปสอนเนี่ย โอเค อืม มีแนะนำโรงแรมนะคะ มีอะไรนะคะ เอ๊ะ อ๋อ มีจานช้อนส้อมให้ด้วยนะคะเนี่ย ดีจัง เราไปดูหลังห้องกันนะ เสียงเพลงมาจากไหน ดูบรรยากาศรอบนอกห้องกันนะคะ อ่า แล้วก็ดันออกไป โอ้ มันเป็นพูนะคะเนี่ย มีสถานบันเทิงแหละ อันนี้ก็ดูห้องตรงข้าม อันนี้ระเบียงห้องเราเอง ก็พอได้เห็นบรรยากาศนะคะ ว่ายังไง ไม่น่ากลัวนะ เปิดทีวีดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ดีนะคะ เป็นสมาร์ททีวี เดี๋ยวจะเข้า Google ไปลองดูอะไร เผื่อมีอะไร น่าดูนะคะ โอเค มีข่าว ช่องของไทยด้วย ดีจัง
นี่เป็นบรรยากาศร้านกาแฟในโรงแรมนะคะ มีขนมเค้ก หลากหลายเหมือนกันเลย ว่าจะแอบมาดูบาริสต้าใช้ได้เลยทีเดียว ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ